สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้วันที่เก้ากรกฎาคมนะจ๊ะ ก็มา มาทำคลิปแจ้งเกี่ยวกับการเก็บเห็ดเนาะจ้ะมาแนะนำวิธีว่าการว่าเห็ดอันไหนเก็บได้นะ Pilze bestimmen und sammeln นะภาษาเยอรมันละเนาะการว่าเออเก็บเห็ดรู้อะไรเนาะทำนองนั่นแหละจ้ะ ฉันก็บ่เก่งภาษาหรอกจ้ะ เนาะ นี่ก็มาเนาะหน้าแรกนี่ก็เป็นเอ่อเห็ดเนาะจ้ะนี่จ้ะเห็ดก็ Rohlinge und Rohling เอ่อ Verwandte เนาะถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยเพราะว่าก็ไม่เก่งเนาะ Bontale อะไรเนี่ยภาษาเยอรมันเห็ดผึ่งจะเห็ดผึ่งขาลายนี่นะจะเนาะนี่แบบนี้ แล้วก็เขามีวิธีบอกจ้ะนี่ ทางที่ดีก็เห็นมีพี่คนนึงอยู่ฝั่ง ฝรั่งเศสหรือเปล่าแกไปเก็บเห็ด แกเอามือจับเลยจ้ะเนาะเขาไปดูคลิปแกเมื่อกี้เนาะ แกไปเก็บเห็ดเอ่อของซันตาเนาะเป็นแบบ เห็ดพ่อมดซาตานทำนองนั่นแหละจ้ะเหมือนคนที่เขา พิมพ์บอกเนาะจ้ะเนาะนี่ก็เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งแบบเอ่อ สีดำเนาะจ้ะสีดำแบบดอกเขาสีดำขาก็ดำลายนิดแดงนิดๆเนาะจ้ะนี่จ้ะ Brot Lote Rohling เนาะ Hexe Musen เนาะนี่ภาษาเยอรมันก็ไม่เก่งเด้อจะอ่านได้เท่าที่อ่านเนาะจ้ะนี่ก็นิ้วก้อยชี้อยู่นี่จ้ะ นี่เป็นเห็ดเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งแดงอีกชนิดหนึ่งเนาะจ้ะ แดงทั้งดอกทั้งใบทั้งดอกทั้งขาเลยจ้ะอันนี้ก็เป็น มันสมมติมันกดไม่ได้จ้ะไม่ได้เปิดนานเนาะอันนี้ก็คือเห็ด เหมือนกันจ้ะ เห็ดไอ้คล้ายๆ Gartenröhrling เนาะ คล้ายๆมันสีสีบุหรี่อะนะอาจจะกินได้อะตัวนี้หรือไงก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยว แต่ว่าแต่อันนี้ก็ไม่แน่นอนเพราะว่าอันนี้มาถ่ายให้ดูเฉยๆแบบศึกษาแล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็เป็นเห็ดผึ่งกับ เอ่อ Floxten เนี่ยชื่อมันเนาะ อะไร Flechten Steinpilz เนี่ยภาษาเยอรมันนะใครรู้เพราะว่าฉันก็อ่านไม่ค่อยเก่งเนาะจ้ะนี่จ้ะ เนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เห็ดผึ่งเอ่อดอกสีน้ำตาลขาออก บุหรี่อะเนาะแบบนี้จะกินได้เห็นไหมเขาทำแบบช้อนแบบช้อนก็ ช้อนก็มีแหละจ้ะกินได้จ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะนี่จ้ะ ก็มาทำคลิปบอกจ้ะเนาะเนี่ย ไทยดีมีสมุดเนาะจ้ะอันนี้ก็กินได้ทำนองนั่นแหละจ้ะบางทีอาจจะกินได้ไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ Summer Steinpilz เนาะอันนี้ก็คือแบบว่า เห็ดผึ่งยามร้อนนะจ๊ะเนาะทำ Summer นะ Steinpilz เนาะมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเขาก็มีบอกวิธีว่าเออ Pollen มันเป็นอะไรดอกไต่ดอกมันเป็นสีอะไรเนาะกี่เซนติเมตรอะไรเปราสีน้ำตาลอะไร สีขาวเนาะ แล้วก็เป็นอะไรนี่แหละทำนองนี่แหละจ้ะเนี่ยเขาบอกเป็นภาษาเยอรมันเนาะแล้วทุกๆประเทศอยู่ฝรั่งเศสก็จะเป็นแบบอีกภาษาหนึ่งเนาะอันนี้ทางเยอรมันเนาะจ้ะนี่จ้ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนไปศึกษาด้วยจ้ะ ฉันเอามือจับวันหนึ่งเห็ดผึ่งเนี่ยเห็ดผึ่งสตาร์นะจ้ะอันนี้ก็กินได้เนาะ Schwarze Hütige Steinpilz อันนี้ ดอก หมวกเขาอะหมวกเขาอะเป็นสีดำเนาะเป็นเห็ดผึ่งหมวกสีดำจ้ะเนาะ Hütige เนี่ยมันเป็นเขาเขียนบอกว่ากินได้จ้ะอันนี้ก็กินได้เนาะ อันนี้เนี่ยจะเห็ดผึ่งเลือดนี่จ้ะเนาะถ้าพี่ พี่คนไหนที่ว่าแกชื่ออะไรที่ว่าอยู่ฟังใครที่แกเก็บนะเนาะเห็ดนะเนาะจ้ะแกบอกเดี๋ยวไปตากเนาะแกจับมือเนาะยังไงก็พยายามศึกษาเนาะเข้าป่าเห็ดนี่ดีที่สุดขอให้ทุกคน เอาสมุดไปด้วยจ้ะฉันนี่เอาไปทุกครั้ง ถ้าอันไหนไม่แน่ใจฉันก็บ่จับเลยเอาไม้เขี่ยๆดูเนาะบางทีว่าเอ้าทำไมไม่เก็บแล้วทำไมต้องไปเขี่ยเขี่ยเห็ดให้เสีย ให้นั่นให้เขาดึงออกแล้วไม่เก็บเอาไม่ใช่จ้ะเพราะว่าจะถอนให้ดูมันไม่เป็นอะไรจ้ะเนาะ อันนี้ก็ Flockenstein Stein อะไรนะ Steiliger Hexenrohring เนาะอันนี้มันแม่นนี่จ้ะนี่เห็ดผึ่งเลือดนี่จ้ะตัวนี้แม่นกินได้ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้กินได้ถ้าทำช้อนส้อมก็มีดนี่เขาว่ากินได้เนาะจ้ะ นี่จ้ะดอกใต้ดอกนี่เป็นรังผึ้งเขานี่จะเป็นสีแดงข้างบนเขาก็จะออกสีแดงๆช้ำๆหน่อยแล้วก็ข้างขาเขานี่จะเป็นสีแดงเนาะจ้ะนี่ เนี่ยจ้ะ ขอให้ไปศึกษาดีๆเนาะจ้ะ มันจะมีมันจะกินได้จ้ะแบบนี้เนาะนี่จ้ะก็ไปศึกษาไปอ่านดูก่อนแหละจ้ะเพื่อน เพราะมันอันตรายคนไทยมาอยู่นี่ตายเยอะจ้ะเพราะว่ากินเห็ดเนาะ next next อะไรนะ next Liga Hexenrohring เนี่ย ตัวนี้ก็กินได้จ้ะนะเห็นไหมเขาเขียนว่าช้อนมีช้อนนะตัวนี้กินได้นี่นี่นี่ ตัวนี้กินได้จ้ะนี่ ตัวนี้กินได้แน่นอน เนี่ย แต่ตัวนี้ตายแน่เลยตัวที่พี่เขาไปจับเนี่ยเนี่ย ซันตาเพลเห็นไหมเขาเขียนว่า ซันตาเพลซันทาโรริงเนี่ยตัวนี้มันกินไม่ได้จ้ะเนาะนี่ เนี่ยเป็นรูปหัวกะโหลกนี่ตายทีเดียวเลยจะกินแล้วตายเนี่ยตัวนี้ ตัวพี่ที่ว่าแกอยู่ฟังคายนะที่แกจับนะเอามือจับนะจ้ะนี่เด้อไปดูศึกษาก่อนเด้อพี่เด้อนี่จ้ะ <sighs> เห็นจับแล้วโอ้โหสุดยอดเนี่ย ขามันจะแดงทางล่างมันจะแดงนิดๆแดงหน่อยๆข้างบนมันจะเป็นสีขาว สีบุหรี่อะจ้ะมันพิษกันกับตัวนี้เห็นไหม มันจะพิษกันมากเลยเห็นไหมตัวนี้ตัวนี้กินได้นี่ตัวนี้แดงใต้ดอกนี่มันจะสีแดง แต่ตัวนี้ใต้ดอกนี่สีแดง ผสมเหลือง ดอกข้างบนสีสีขาวเนาะเนี่ยจ้ะ ก็มา หาสมุด ก็จะเปิดอย่างนี้แหละจ้ะ อันนี้ก็กินไม่ได้เนี่ยตัวนี้ที่ฉันไปจับมือ จับดอกนิดนึงอาทิตย์ที่แล้วไงนะ กินไม่ได้ตัวนี้ Schöner Fußröhrling เนาะขามันสวยขาแต่มันกินไม่ได้ อันนี้ตัวนี้ ดอกเขาสีขาวไต่ดอกสีออกเหลืองๆอ่อนๆนี่จ้ะตัวนี้ขาแดงลาย นี่ก็กินไม่ได้จ้ะ <coughs> ตัวนี้ก็ตาย ตัวนี้ก็กินไม่ได้ตัวนี้ เนี่ยเขาจะมีบอกวิธีเนี่ยกินได้ไม่ได้ อันนี้ อันนี้ก็กินได้นี่ตัวนี้ นี่ นี่เออผึ่งผึ่งหัวสีน้ำตาลจ้ะนี่ตัวนี้ ที่เราเก็บกินกันบ่อยๆนี่แหละจ้ะนี่คนไทยเนาะที่เห็นเนาะ Maron Maronenröhrling Marone เนาะนี่ตัวนี้กินได้จ้ะนี่เนี่ยถ้าว่าเขามีว่าช้อนก็มีดนี่กินได้เนาะจ้ะถ้าเป็นหัวกะโหลกอย่าไปกินเด็ดขาดเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็เห็ดกินได้ชนิดหนึ่ง Siegerlippe เนี่ยอ่านใช่ไหม Siegerlippe เนาะภาษาเยอรมันเห็ดก็กินได้จะคล้ายๆแบบเอ่อเห็ดผึ่งแต่ว่าของหัวจะสีดำดอกเขาใต้ดอกเขาจะสีเหลืองคล้ายๆมันเห็ดผึ่งบ้านเราอะจะเห็ดผึ่งที่ดอกใหญ่ๆกันนะเนาะนี่จะกินได้ตัวนี้ กินได้เห็นไหมคือเห็ดผึ่งบ้านเราที่มันเป็นเอ่อฟองน้ำข้างล่างเนี่ยเขาจะมีวิธีบอกวิธีอะไรเนาะจ้ะก็จะมาทำคลิปแบบนี้เด้อจ้ะเพื่อนจ้าให้ดูในสมุดอย่างนี้เลยจ้ะสดๆเพียวๆบางคนน่ะเป็นห่วงจ้ะเพราะว่าเห็นพี่คนนึงฟังใครแกไปเอามือจับสดๆเลยเห็ดเห็ดพิษเห็ดผึ่งซาตานจ้ะผึ่งเลือดซาตานนั่นกินไม่ได้กินและตายเลยจ้ะกลับบ้านเก่าเลยจ้ะอันนี้ Roter Fußröhrling เนาะนี่อ่านดูข้างบนข้างมีดเนาะมันไม่โฟกัสอีกแหละโอเค Rot Rotfußröhrling เนาะภาษาเยอรมันฉันก็บอกเก่งเด้อนี่นี่ก็กินได้จ้ะนี่ตัวนี้ ที่ว่าเห็ดผึ่งขาแดงอ่ะคนไทยเขาเรียกกันเนาะเห็นน้องหวีบอกว่าเนี่ยจะเห็ดผึ่งขาแดงกินได้จะหมวกทองหลังดอกเขาจะเป็นแบบแห้งๆเนาะมันเหมือนเปียกไม้อะจ้ะแล้วก็ไตฟองมันเป็นฟองน้ำเนาะสีเหลืองขาสีแดงนี่กินได้ตัวนี้เนาะแล้วก็มาเฮ็ด Blutroter Röhrling เนี่ยตัวนี้ Blut Blutrote มันก็ไม่โฟกัส Röhrling เหียเนาะกินได้ตัวนี้นี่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 เห็ดผึ่งเลือดอีกชนิดหนึ่งจ้ะดอกกระแดง ดอกกระแดงขากระแดงแดงไปหมดนี่นี่ก็กินได้จ้ะอันนี้ก็เห็ดผึ่งเบียเบียเธออะไรนะเบียไอเธอ Vollröhrling เนาะ Vollröhrling โอ้ยฉันก็อ่านบ่ค่อย Pilzröhrling อะไรเนี่ย Pilzröhrling เนาะ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยจ้ะเพราะว่าฉันก็บ่เก่งภาษาเนาะแต่ก็พอไปได้ นี่จ้ะตัวนี้ก็กินได้นี่เนาะดอกเขาเคยเห็นอยู่จ้ะเนี่ยเขาบอกว่าแซ่บ คนไทยบอกอร่อยมาก ฉันเคยเอามากินอยู่ที่หนึ่งปีก่อนเนาะปีพศสิบแปดอ่ะ ฉันเก็บมาฉันเอามากินอยู่มันก็แซ่บกินไปดอกหนึ่งก็กลัวย่านเป็นเห็ดพิษ แต่ว่าก็ครั้งแรกเนาะจ้ะเพราะว่าก็ไม่กล้ากินเนาะเพราะว่า เห็นเขาบอกว่ากินได้ แต่เราก็ไม่กินฉันลองเอามาต้มกินสี่ห้าดอกแล้วกินดอกหนึ่งลองดอกตุ่มๆเงี้ยเนาะเนี่ยมันจะเป็นอย่างงี้ทรงนี้เลยจ้ะกินได้ ออกเยอะมากปีสิบแปดนะจ๊ะออกเยอะ ฝนก็ตกออกเยอะด้วย ฉันเอามากินลองกินมันก็กรึบกรึบอุ้ยอย่างอร่อยเลย แต่ว่าเราก็ไม่กล้าเนาะครั้งแรกที่นี่รู้แล้วจ้ะอันนี้กินได้ตัวนี้กินได้เนาะอันนี้ก็ไม่ได้จ้ะตัวนี้ เห็นเลยแหละ นี่คล้ายๆตัวคล้ายๆกันเลยจ้ะนี่ต้องระวังจะขาเขาจะลายๆเนี่ยขาเขาจะลายคือเป็นตะข่ายเนี่ย ตัวนี้กินไม่ได้นี่เขามีวิธีบอก Gallenröhrling เนาะกา Gallenröhrling เนี่ย ตัวนี้กินไม่ได้เลย มันจะพิษกัน มันจะมีคู่แฝดนี่แหละจ้ะ ภาษาเยอรมัน Zwilling นี่จ้ะโมนี่เขาก็จะมีวิธีบอกเนาะว่ากินได้ไม่ได้ อันนี้ อันนี้ก็เห็ด Butterpilz อันนี้กินได้นี่ เห็ดผึ้งเนยจ้ะนี่ตัวนี้ ขาข้างล่างเขาจะเป็นแบบเป็นเป็นเป็นถุงเท้าอ่ะจ้ะ แล้วก็ดอกมันจะเป็นสีแบบเนยจ้ะ เหลืองเนยจ้ะ มันจะมันจะอร่อยจ้ะ เพราะว่าก็เคยกินอยู่ทีนึงแต่กินดอกมันไม่เยอะมั้งเก็บเอา ตัวนี้ก็กินได้ Schmeling Schmeling Ronchen Rohring เนี่ย ตัวนี้ก็กินได้จ้ะเนาะคล้ายๆกับเห็ดผึ้งเนยคือกันคล้ายๆกับตัวบนนี่จ้ะเนาะก็มาวิธีบอกวิธีการดูเห็ดการหาเห็ดเนาะว่าจะกินตัวไหนกินได้ไม่ได้เนาะ Sandröhrling ตัวนี้ก็กินได้จ้ะนี่เขาบอกเนาะแต่ว่ามันจะต้องดูด้วยจ้ะเห็นบ่ฉันมันกล้องมันไม่โฟกัสเลยเห็นไหมที่นี่ เนี่ยมันจะเป็นจุดคล้ายๆขาลายแดงจุดๆจะเป็นคล้ายๆเห็ดทรายนะจ๊ะเห็ดแดงทรายเห็ดผึ้งทรายพูดซะง่ายๆเนาะ Sand เนี่ยเขาเขียนว่า Sandröhrling Sand นี่ก็คือแบบทรายแหละจ้ะเนาะนี่เนี่ยเห็ดผึ้งแดงทรายจ้ะพูดซะง่ายๆเนาะอันนี้ โอเค กินได้ด้วยจ้ะตัวนี้ก็กินได้เคยเห็นอยู่ปีที่แล้วอ่ะเห็ดผึ้งทรายอีกกัน Kuhnröhrling Kuhlröhrling คล้ายๆเห็ดหญ้าเห็ดวัวคล้ายๆเอ่อเห็ดหญ้าบ้านเราแต่มันจะสีเหลืองจ้ะอันนี้ก็กินได้จ้ะเห็นอยู่ตอนแรกว่าสีเหลืองเอ๊ะมันใช่เห็ดผึ้งกินได้หรือเปล่าเนี่ยช่วงขอบขอบดอกเขามันจะเป็นสีเอ่อสีขาวๆแล้วตรงดอกมันเขาจะเป็นแบบ ทรายแบบเนื้อเนื้อวัวแหละพูดให้ง่ายเนาะ <laughs> นี่จ้ะก็ดูประมาณเนี่ยมือก็ดูไม่ได้เลยเนาะ เกลา อะไรนะ Graue Röschenröhrling ถ้าฉันอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยจ้ะนี่กินได้ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ เนี่ยมันคล้ายๆเห็ดยาจ้ะเห็ดยาบ้านเราเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นแบบ เนี่ย กินได้จ้ะเนี่ยใครสังเกตดูใต้ดอกมันจะเป็นแบบคือฟองน้ำที่เราล้างชามเลยจ้ะมันจะเป็นฟองๆข้างล่าง คือปอดนะจ๊ะ <laughs> พูดซะง่ายๆเนาะนี่ตัวนี้กินได้ เขาทำเอ่อรูปช้อนก็ช้อนส้อมก็มีดเนาะ โกล อันนี้ตัวนี้ฉันไปเก็บมาเลยที่ว่าเห็นอยู่เนาะถ่ายคลิปก่อนๆ Goldröhrling คล้ายๆเห็ดผึ้งทองจากตัวนี้เนาะ ที่มันลื่นๆน่ะเนี่ยที่มันลื่นเวลาล้างนี่ เวลากินมันจะลื่นมากเลยจ้ะ เวลาถูกน้ำฝนเขาจะลื่นเนี่ยเขาจะเป็นห่อ หุ้มตั้งแต่ดอกตอนดอกขั้นอ่อนพอบานแล้วเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยสีทองเหลืองแบบ สีเหลืองอะเนาะทองอะจ้ะนี่จ้ะ เนี่ยก็จะประมาณนี้จ้ะเนาะ อันนี้ก็กินได้จ้ะเห็ดผึ้งเหลืองดอกเหลืองขาลายจ้ะเนี่ย บุญซบเนี่ยภาษาเยเออภาษาสวีเดนนะเขาเรียกอะไรถูกเปล่าไหม Heide Rotkappe เนี่ย Heide Rotkappe เนาะมันขาลาย ผึ้งขาลาย แล้วก็ดอกดอกสี เหลืองจ้ะเนี่ย กินได้ตัวนี้ แต่ก็เคยกินอยู่นะปีที่แล้วเก็บอยู่จ้ะมันก็อร่อยจ้ะมันกรึบกรึบ ตัวนี้ก็กินได้จ้ะ Action Load Copper เนี่ยตัวนี้ก็กินได้จ้ะ ดอกแดง ขา ขาเขาก็ลายๆจ้ะมันจะลายเหมือนตะข่ายกับลายแบบเป็นจุดๆนี่ กินได้ตัวนี้ก็กินได้จ้ะเห็นไหมเนี่ยเขาทำไว้เนี่ยจ้ะเนาะโอเค ก็มาทักทายอันนี้ก็เห็ดผึ้งเนย นี่ตัวนี้ก็กินได้จ้ะ Dunkel Birkenröhrling อันนี้เอ่อเห็ด เห็ดผึ้งเบียร์จ้ะสีเบียร์เนาะคล้ายๆเบียร์นะสีน้ำตาลนะจ้ะ <laughs> ปูซะง่ายๆขาลายเนี่ยเห็ดผึ้งขาลายเนี่ยขาลายดำหัวดำ นี่ก็กินได้จะมีหัวเหลืองกับ หัวเหลืองขาลาย แล้วก็หัวหัวดำขาลายกินได้จ้ะนี่เนาะภาษาเยอรมันเนาะจ้ะนี่ กินได้ถ้าเป็นช้อน ถ้าเป็นหัวกะโหลกกินไม่ได้ ตัวนี้ก็กินได้ เนี่ย แต่ก็ไม่เคยกินจ้ะเนี่ย ตัวนี้กินไม่ได้หรอกตัวนี้ นี่จะเห็ดมะนาวจ้ะเห็ดมะนาว ที่เห็นแม่แม่ขวัญเอ่อสวีเดนเก็บเนี่ยเห็ดผึ่งมะนาวเอ้ยไม่ใช่เห็ดมะนาวโอ้เห็ดผึ่งอีกแล้วเอาติดเห็ดผึ่ง Großer Schmiling คุ้มเหมานะคุ้มเหมานี่ภาษาเยอรมัน ตัวนี้กินได้นี่ เขาบอกกินได้นี่ก็เห็ดมะนาวนี่ขาเขาจะปอกแล้วก็ลอกเอาลอกทั้ง ลอกดอกออกเนาะก็ไม่แต่ไม่เคยเจอนะเยอรมันเนาะ ตัวนี้ก็กินได้จ้ะแต่ไม่เคยเจอตัวนี้เนาะ โอเค ตัวนี้เราจ้ะเนี่ยเห็ดตัวนี้อันนี้อิโนกินี่ตัวนี้ก็กินได้จ้ะนี่ เนี่ยเห็ดอิโนกิเนาะจ้ะนี่เห็ดอิโนกิ Blätterpilz เนี่ย โอเคก็คลิปนี้ก็สิบหกนาทีเนาะจ้ะเพื่อนๆก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะนี่จ้ะ จบคลิปไว้ตรงเอ่อเห็ดมะนาวเนาะจ้ะ ไงก็ขอให้ทุกคนศึกษาก่อนเด้อจ้ะค่อยไปกินเนาะ โอเค ยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แต่เป็นสาระเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะ ลักเห็ดการหาเห็ดในป่าเนาะจ้ะเพราะว่าศึกษาให้ดีๆก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะมันอันตรายเนาะจ้ะ มันไม่คุ้มก็ที่เราเอามือไปจับอะไรเนาะไงก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจ้ะคลิปนี้ก็ยาวเนาะ ก็เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะในปีนี้ปีที่แล้วก็เห็นนี่ กินไม่ได้จ้ะมันเป็นของเอ่อนาทั่ว มันคล้ายๆนะทั่วเอ่อ เห็ดเนาะจ้ะมันกินไม่ได้จ้ะ ปกติมันก็กินได้อยู่แต่เห็นคนไทยเขาบอกกินได้แต่เราก็ไม่เคยกิน มันก็กินได้แต่ข้ากากับบักนี่มันกินไม่ได้ มันเป็นเห็ดแบบว่านาทั่วแบบธรรมชาตินะจ๊ะ สำหรับนกสำหรับแมวสำหรับสัตว์ป่าเนาะตัวนี้กินไม่ได้เด้อตายเลยแหละขอรอเลยนี่ เนี่ย โอเค มันก็ไม่โฟกัสให้น้องกล้องก็ได้ไม่เป็นใจ โอเคจ้าก็ขอตัวลาไปเท่านี้แต่ก็เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีค่ะ